สวัสดีค่ะคณิสรสืบสกุลนะคะ วันนี้ก็จะมา พูดเกี่ยวกับการแก้ไขตัดหัวข้อ การแก้ไข bc06 นะคะ
แม่ไอ้นี่อะ
เริ่มจากหัวข้อแรกตัดหัวข้อขอบเขตที่มีความซับซ้อนข้อมูล พระสงฆ์กับและวัตถุมงคลค่ะ
รองเท้าตลอดเลยนะ
ก็ได้ตัดออกไปแล้วนะคะ
เออ
ต่อมาก็ปรับเพิ่มวัตถุประสงค์เพื่อประเมินความพึงพอใจค่ะ แล้วก็ขอบเขตทั่วไปเพิ่มข้อมูล วันสำคัญทางศาสนาค่ะ ก็จะมี เพิ่มเป็นโต๊ะหมู่บูชาพระกับข้อมูลวันสำคัญทางศาสนานะคะ ต่อมาก็จะปรับ แผนการดำเนินโครงการค่ะ ก็จะอิงตามปฏิทินนะคะ ของข้อสอบนะคะ
ไอ้นี่สบายกว่าเพื่อนมันเนาะ ไม่บาดเจ็บเลย
ต่อมาก็ปรับประโยชน์ให้สัมพันธ์กับงานที่ทำนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ปรับเปลี่ยนตรงนี้
วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อะ
ต่อมาก็จะเป็น
แต่ฉันจะอาบน้ำเหลือเกิน
ปรับเครื่องมือให้ถูกต้องตรงฮาร์ดแวร์ HDD นะคะ
ล้างหน้าแล้วก็
ก็เปลี่ยนเป็น SSD แล้วนะคะ
กินทุกวันเลยมั้งเอง
ตรงด้านฮาร์ดแวร์ ขอบคุณค่ะ
โอ้